นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เอ่อครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยวนะครับทางอาจารย์โชนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้จัดกิจกรรมแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนนะครับเยอะแยะมากมายที่ให้นักเรียนไว้ใช้ในชีวิตประจำวันและใช้เป็นทุนการศึกษา นะครับ ในวันนี้เลยก็ท่านอาจารย์นะครับกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ก็อยากจะกล่าวนะครับคำขอบคุณนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านอาจารย์โชนะครับ ฝากข้อคิดฝากเอ่อแนวคิดในวันข้างหน้าที่เด็กๆอยู่ที่นี่เพื่อเป็นกำลังใจ เพราะว่าน้อยมากนะครับ มีโอกาสน้อยที่เอ่อทางคณะข้างนอกที่จะเดินทางเข้ามานะครับ มีอะไรนะครับฝากนะครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณครูสาวิตรีนะครับ กล่าวนะครับเอ่อขอบคุณนะครับ เอ่อรักษาราชการ
ค่ะในนามตัวแทนของ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเพียงหลวงสาม บ้านเหมืองแร่อีต่องในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีห้องเรียนสาขาพระธาตุโบอ่องนะคะต้องขอขอบพระคุณคณะอาจารย์โชและลูกศิษย์ทุกท่านนะคะที่ได้ เข้ามา ที่โรงเรียนของเรานะคะแล้วก็มามอบทุนการศึกษามาจัดกิจกรรม และมอบของรางวัลอีกมากมายรวมถึงได้มา เอ่อเยี่ยมและได้รู้ว่าเราเป็นอยู่กันยังไงบ้าง นะคะก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากและ โอกาสหน้า นะ ว่างๆนะคะก็ขอเรียนเชิญมาเยี่ยมพวกเราอีกด้วยความยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับในลำดับต่อไปนะครับเอ่อเรียนเชิญนะครับเอ่อท่านอาจารย์โชนะครับกล่าวนะครับเอ่อ ฝากข้อคิดให้กับเด็กๆนะครับ
สวัสดีคณะครูอาจารย์ แล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคน เด็กนักเรียนที่นี่น่ารักมาก นี่คือเรื่องจริงแล้วก็จากใจ ของ คณะลูกศิษย์ของอาจารย์โชทุกคนเขาพูดถึงนะ เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล เด็กในเมือง กับเด็กที่นี่ พูดจากใจต่างกันราวฟ้ากับดิน โดยเฉพาะเรื่องกิริยามารยาท ไปโรงเรียนในเมือง พูดจากความจริงเลยนะ ไม่มีการมายืนต้อนรับแบบนี้ แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปมาก เด็กในเมือง จิตใจไม่ต้องพูดถึงนะ ถ้าเกิดว่าไม่สวัสดีไม่เคารพผู้ใหญ่ คิดว่าจิตใจดีไหมแบบนี้ อืม เด็กในเมืองส่วนใหญ่จิตใจไม่ดีจริงๆ แต่ไม่ได้เป็นทุกคน อาจารย์โชไม่ได้หมายความว่าเด็กในเมืองเป็นแบบนั้นทุกคน แต่เป็นกันจำนวนมาก เพราะเรื่องของการปลูกฝัง ที่นี่เราอาจจะอยู่กันหลังเขื่อน หลังเขาบ้านนอก แต่จิตใจเราไม่ได้อยู่หลังเขาหรือหลังเขื่อน จิตใจของพวกเราอยู่ตรงไหนทราบไหม อยู่สูงกว่าภูเขา เมื่อไหร่ที่พวกเราเป็นเด็กนักเรียน และมีจิตใจสูงส่งแบบนี้ที่เราทำอยู่ เราคือผู้เจริญแล้ว ซึ่งความเป็นมนุษย์ เพราะคำว่ามนุษย์สุดประเสริฐคือพวกเราที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ปัจจุบันมีแต่คนเป็นยังไงทราบไหมในเมือง เห็นแก่อะไร เห็นแก่ตัวทุกคนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน แต่เด็กที่นี่ไม่ใช่ ช่วยกันเก็บขยะ ไม่ทิ้งขยะเลอะเทอะ ในเมืองเป็นไง ไม่เก็บขยะเอง อาศัยภารโรงเก็บ ทำอย่างนี้ถูกไหม ไม่ถูก สำคัญอีกเรื่องหนึ่งความกตัญญูกตเวทีที่พวกเรามี พวกเรารักพ่อแม่ไหม เคารพครูบาอาจารย์ไหม แต่เด็กในเมืองบางทีออกจากบ้านไปโรงเรียน พ่อแม่ก็ไม่ไหว้ไม่สวัสดี อันนี้ทำถูกไหม ไม่ถูก พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่จะมีเราวันนี้ไหม ไม่มี พ่อแม่อาจจะไม่มีตังค์ซื้อของเล่นให้พวกเรา ไม่มีตังค์พาพวกเราไปกินไอศครีมหรูๆ แต่เรามีความสุขที่เราอยู่ตรงนี้ เพราะพ่อแม่ให้ชีวิตกับใคร กับเรา ฉะนั้นแล้วความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณสมบัติของผู้ ผู้อะไร ผู้ดี จำไว้นะ ความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณสมบัติของผู้ นี่ เด็กในเมืองแต่งตัวดี แต่ถ้ามีไม่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นคนดีไหม ไม่ดี นอกจากพ่อแม่ครูอาจารย์แล้ว ยังต้องเป็นยังไง เคารพใครอีกรู้ไหม เคารพตัวเองด้วย เคารพตัวเองหมายถึง วันนี้เรามีหน้าที่เป็นอะไร นักเรียน ถ้าเราเคารพตัวเอง เราต้องทำตามกฎระเบียบของโรง กลับบ้านทำตามคุณพ่อคุณแม่สั่งสอน มาโรงเรียน เคารพกฎระเบียบของโรงเรียน เชื่อฟังครูอาจารย์ ถ้าคุณครูตี คุณครูเกลียดเราไหมจริงๆแล้ว ตีเพราะว่ารัก โบราณก็บอกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตียิ่งตียิ่ง เพราะฉะนั้นขอให้ครูรักเยอะๆ <laughs> จะได้ตีหนักๆ จริงๆแล้วคุณครูตีไม่ได้อยากให้เราตาย แต่อยากให้เราได้ดี เพราะเด็กๆบางทีดื้อ มีความสุขไหมเมื่อวาน นี่สัญญาได้ไหมว่าเราจะเป็นอย่างนี้ตลอดมารยาทดีและกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สุดท้ายที่จะฝากไว้กับสิ่งที่โรงเรียนนี้ได้ทำมาโดยตลอด แค่เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงและพระราชินี อาจารย์โชก็เข้าใจแล้วว่าที่นี่กตัญญูแน่นอน แล้วก็เป็นโรงเรียนในอุปถัมภ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ด้วยใช่ไหมที่นี่เป็นอย่างนั้น สำคัญที่สุดคือความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์
ครับครับ
ก่อนจากกัน
ล่างเนี่ย
ขอสัญญา
เออร้อนกระโดดกระเดก
ความประทับ
จะล่วง
หาจนกว่าจะพบกัน
เอาเค้กอะ
ใหม่
ฮะ
เค้กนะ
โบกมืออำลา
เออ
สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย
แล้วพวกพวกน้องแมว
ด้วยใจผูกพันมั่นคง
หมายจับพี่ได้แล้วไหม
ด้วยความดีนั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา
ได้ ครับก็รถปิกอัพไปแหละ
นี่คือสัญญาของเรา
ทางดีๆนะ ไปเป็นร้อยเหมือนกัน นี่มอรัก
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะ สุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกลายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องตายิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา